ธรรมชาติให้
เปิดตรงนี้ร่างมา
ฮะ ปู่ว่าไงนะ ฮะ
ร่างจะไม่ไหว
ฮะ
ร่างก็จะไม่ไหว
เหรอวันนี้ปู่มาเปิดแล้วนะ แล้วปู่ก็ต้องช่วยคนด้วยไหมเนี่ย แล้วร่างเขาก็จะมาเป็นลูกศิษย์ที่นี่นะปู่ยินดีใช่ไหม
ได้ ได้ปู่ยินดี
ใช่ไหม ปู่ให้ร่างมาเป็นลูกศิษย์ที่นี่เต็มตัวเลยนะ
ได้เต็มตัวเลย
ใช่ไหมต้องมารับพานนะ
เอาละเดี๋ยวให้ร่างเขามาเลยมา
อะไรนะ
บอกร่างเขาให้ร่างมา
เออขอให้ร่างมาใช่ไหม ปู่ขอให้ร่างพามาใช่ไหม แล้วเดี๋ยวงานไหว้ครูปู่มาเปิดด้วยนะ
มา
มานะ วันนี้ปู่เปิดแล้วเนี่ย แล้วปู่ก็ให้โชคลาภร่างด้วยนะ
โอ้
ให้ไหม ให้ไหม
ได้
นะปู่เปิดครั้งแรกเลยนะเนี่ย
โอ้ ร่างเขาก็ไม่ร่างเองก็ไม่เคย เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเดี๋ยวร่างใจไหว
ปู่ให้โชคลาภร่างด้วยนะ
ครับ
ให้ไหม
ได้
ให้ไหม
มาทำ
ปู่ให้ไหม
ได้เอาให้หมดทุกพระองค์ปู่ก็ให้ด้วย
เหรอ
ให้
พระแม่พระมารดาก็ให้แล้วนะ
พระมารดาก็ให้ด้วยนะ
อืม
โอเคเอาแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวผมถอยก่อนนะ โอ้ย
ครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย สาธุสาธุโอ้ ไม่ไหว ไม่ไหว <laughs> สัมผัสครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ไม่เคยลงเลยใช่ไหมเนี่ย มาลงที่นี่ที่แรก ใช่ไหม เป็นยังไง
หนัก
หนักมากเลย
มาก หนัก เลย
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยเลยใช่ไหม
ไม่เคยมีกิริยาแบบนี้เลย
โอ้เห็นไหม รู้ยังว่าทำไมถึงมาที่นี่
ในงานไหว้ครูก็ไปหลายที่แต่ว่าไม่เคยเป็นแบบ
ไม่เคยเลยใช่ไหมบูชามากี่ปีแล้ว
นานหลายปีจน
แล้วก็ก่อนโควิดนะ ก่อน
ห้า
ประมาณ
นั้นอีกอ่ะ
ห้าหกปี
กว่า
ได้กว่านั้น
เกือบ10 ปีแล้วนะใช่ไหม
10
กันก
11
็
11
ไปแต่รับแต่ก็ไม่เคยเปิด
ครั้งแรกเลยนะเห็นไหม เห็นปู่ลงมาเมื่อกี้เนี่ย
เราไม่เคยหรือกันไปงานไหว้ครูทุกที่ก็เคยไปก็ไม่เคยได้จริง
21 ที่ 21 ก็ 11 ปี
11 ปี
ใช่ไหม
จนหลานเล็กอ่ะ
รู้สึกยังไงวันเนี้ยพอลงแล้วรู้สึกหนักเลย
เราหนักเรา
แต่พอนี้แล้วเบาไหมเบาแล้วนะ รู้ยังว่าเรามีจริงๆเหมือนที่พระมารดาบอก
มี เรื่องนี้ พูดเกี่ยวกับองค์ปู่เขาก็บอกว่าเรามีร่างแต่ยังไม่ถึงเวลา
เออ
ต้องเปิดต้องเปิดทีนี้ไม่มีใครเปิด
ไม่มีใครเปิดได้
ไม่มีเปิดมีแต่รับขันก็บูชาอย่างเดียว
แต่ไม่มีใครเปิด
บูชาไม่มี
แต่ว่าไป
ได้
ใครเปิดได้เลย
งานไหว้ครูก็แค่ครอบเสียน
ไปไหว้ครูแค่ครอบเศียรก็
แต่ก็ไม่มีอาการอะไร
ไม่มีอาการอะไร
เหรอ
นี่ถ้าจะเป็นอย่างนี้ถ้าเปิดอย่างนี้แล้วเวลาครอบเศียรต้องมีคนอยู่ต้องมี
มีเออกลัวใช่ไหม
น่ากลัวนะ บางทีองค์ปู่เขาก็น่ากลัว
ไม่วันนี้ครั้งแรกเราจะไม่ไหวแต่พอรู้แล้วเดี๋ยวกลับไปปฏิบัตินะแล้วเดี๋ยวก็จะดีขึ้นนะ ครั้งแรกก็จะหนักอย่างนี้แหละครั้งแรกก็จะหนัก
ทำไมถึงเราเวลาเราจะไป หาปู่ ศรีพุทโธที่
อ่า
ทำไมไปง่าย
ใช่ไหม
ไม่มีเดินทางก็ง่ายอะไรก็ง่าย
อืม วันนี้พอได้รับรู้ใช่ไหม
เชื่อไหม รับรู้แล้ว
เมื่อกี้พอนะเพราะเรามีปู่ศรีสุโธนะแล้วพอเปิดใจรับแล้วปู่มาเลยใช่ไหม รู้สึกหนักเลยใช่ไหม
นั่นแหละตอนที่พระมารดาบอกว่าปู่
อ่าอ่า
โทรมาก็หนักขึ้นทันทีเลย
แต่ทุกวันเขาก็ไม่รู้ว่ามีปู่องค์ใดแต่รู้
ไม่รู้
เออ
ว่ามีปู่
แล้วพอไม่เคยรู้เลยว่ามีปู่ศรีสุโธพอรู้ปุ๊บ
เรื่องมาก่อนไม่รู้ไม่รู้
หนักเลย
หนักหนัก ตัวเริ่ม
เออ
ชาขึ้น
ตั้งแต่บูชาขันอะไรมาไม่รู้เลย
ไม่รู้ไม่มีคติไม่มีอะไรแต่จิตสำนึกมี
โอ้เนี่ย อืมแต่เรารักท่าน
เรารักท่านเราบูชาท่านในใจของเรา
เหมือนเรารักเออแต่ครูบาอาจารย์ที่อื่น
ครูบาอาจารย์
ก็ไม่ได้บอกว่าเราเออ
ไม่ได้บอก
วันนี้ได้ชัดเจนนะนี่ไงแล้วเดี๋ยวไปปฏิบัติแล้วก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นเนาะเชื่อ
ชัดเจน
ลูกก็เพิ่ง
มั่นว่าทุก
เชื่อ
รู้
อย่าง
มา
ว่ามีองค์ปู่องค์นี้ลูกก็เพิ่งรู้นามท่าน
เออ นะ
เชื่อไหมพระมารดาจะเล่าเหตุร้ายให้ฟังอยู่ครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า ว่า
ตอนที่เราไป หาปู่สุโธคำชะโนดครั้งที่สอง
คำชะโนด อ่า
รถข้างหน้าทั้งสามคัน
อ่า
ตกบ่อ
อ่า
และยางแตกหมดทั้งสามคันเขาก็อยู่ด้านซ้าย
เดี๋ยวเขาพูดไม่เป็นไร
เออ
ผมขับรถก็ตกเหมือนกัน
เออแต่ไม่เป็นไร
แต่ไม่เป็นไร
เออ
ขับรถแล้วมีหลานสองคนขับจาก เขาหินซ้อนออกไปทางเส้นนี้ไปขึ้นเขาปัก
อืม อืม อืม
ขึ้นเสร็จไปถึงโคราชไปจอดเติมก๊าซถึงได้รู้ว่ารถยางบวมเป็นลูกโป่งแต่ไม่แตก
แต่ไม่เป็นไรเออไม่แต่โอ้เนอะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นอะไร
แต่ก็ไปถึงใช่ไหม
แต่ก็ไปถึงทั้งที่จากเส้นทางอันเนี้ยไปถึงปั๊มที่ผมเติมน้ำมันระยะทาง100
เออ นะ
โลทำไมยางไม่แตก
ไม่เป็นอะไรเลย
บอกกู
ไม่เป็นอะไร
นะ
ช่วยลูก
เออ นี่ไง
ไปจนถึงคำชะโนดไม่เคยมีอะไร
รู้ยังว่าเรามีพ่อปู่เนี่ยเออ
มีปู่ใช่ใช่ใช่เอาเบาโอเคโอเคปู่
ต่อไปเรียกพ่อไม่ได้แล้วนะต้องเป็นพ่อปู่แล้วนะ
ตอนนี้ปู่กลับไปก่อน
รับขันมานานแล้วเป็น
ปู่ไป
11 ปีแล้วยังไม่รู้นามของท่านว่าเป็นนามอะไรได้แต่รู้ว่าปู่
เออ นะวันนี้ชัดเจนแล้วนะ
เชื่อ
เชื่อยัง
เชื่อ
เชื่อยังว่าทำไมต้องมาทำไมต้องมาเป็นลูกศิษย์พระมารดา
เชื่อ เชื่อว่าต้อง
ต้องที่นี่เปิด
บารมี
ถึงกัน
บารมีถึงกัน
อืมไม่งั้นก็เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
โอ้ ของปู่เราก็ไม่ใช่บารมีน้อยนะใช่ไหม
ใช่
อืมเข้าใจยัง
บารมีเขาเข้าใจ
อืมหนักไหมอะ
เขาตกมาให้พ่อแม่เปิดให้ ที่อื่นเขาก็ไม่เปิดอะไร
แม่ช่วย
ใช่ใช่
ให้
ไปงาน
เข้า เข้าใจแล้วนะ
ก็ไปงานมีอะไรก็ไม่เคย
วันนี้เปิดแล้วเป็นยังไง
โล่ง โปร่ง แล้วก็ในจิตใจก็ ดีขึ้น
เออ
ไม่
เบา
ใจเย็นอ่ะเบาใจเย็นร่างกายนี่เบาหมด
เย็น เบาเลยนะ
ถ้าเป็นอย่างนี้พระมารดา
สมองนี่เบาจากที่ว่าคึบมาเป็นไม่รู้
อ่า อ่า
ถ้าสมมุติ
จะกี่ปี
อ่า
ว่า
แล้วอ่ะ
อ่า
ปู่ลง
อ่ะว่า
ประทับได้แล้วอย่างนี้ ถ้ามีอะไรปู่ลงประทับ
ใช่ ก็เมื่อกี้ที่พระมารดาบอกว่าอะไรบอกว่าอะไร บอกว่าอะไร
ลืมจำได้ไหมเนี่ย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรก่อนที่จะเปิดอ่ะบอกว่าละ ต้องช่วยรักษาแล้วนะต้องช่วยเปิดคนแล้วนะ
อ๋อต้องให้ช่วยรักษาช่วยรักษา
ใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องรักษาหมด
แต่ว่าบอกว่า ถึงเวลาเดี๋ยวถ้าเกิดปูเปิดนะเปิดอะไรนะ <laughs> แต่ว่าต้องนี่ก่อนต้องมาทำพิธีก่อน
อ่า
ก่อนที่จะช่วยใครนะเข้าใจยัง อย่าเพิ่งไปช่วยใครนะ
ไม่
เราปฏิบัติก่อนนะ
ยังไม่อยากให้ใครรู้ด้วยซ้ำไม่อยากอะไรใครก็ไม่อยาก
เออ แต่ถ่ายคลิปไปแล้วเดี๋ยวลงแชร์ได้ไหม
พูด
ได้
ก็แล้วแต่
แชร์ได้ไหม
แล้วแต่พ่อแม่มารดา
แชร์ได้ไหมเป็นวิทยาทานเนาะ
จ้ะ
ใช่เป็นวิทยาทานได้
แต่ว่าเขาเคยนะเคยช่วยเหลือคนมาแล้ว
เออ อืม
ที่เขาเป็นอะไรนะเขาก็หายนะ เขาหาย
ก็นี่ไงที่พระมารดาบอกแล้วใช่ไหมว่าต้องรักษาแล้วใช่ไหม แต่ฟังนะ แต่ต้องมาทำพิธีก่อนที่บอกว่าจะถวายพานครูอ่ะ จะช่วยคนอะไรต้องทำพิธีถวายพานครูก่อนแต่ตั้งใจอยู่แล้วเนาะ
ใช่จ้ะ
อันนี้ ไม่ได้บอกว่าให้ทำนะแต่ตั้งใจจะมาทำอยู่แล้ว
จ้ะจ้ะ ตั้งใจแล้ว
ตั้งใจจะมาขอรับพานครูอยู่แล้ว
ใช่ตั้งใจอยู่
ที่นี่ไม่ใช่ขันนะพานครูนะ
จ้ะ
ตั้งใจอยู่แล้วนะ
จ้ะ
ตั้งใจจะมาเสริมบูชาครู
แล้ว เอาโอเคตามที่พระมารดาบอกกันแหละก็ตามกำหนดตามเวลา
ใช่จ้ะ
อ่า
นั่นแหละ ลูกยอมรับตามทุกประการนั่นแหละเราทำตามกำหนดตามเวลาเลย
นะ <laughs>
จะไม่ผิดพิ้วอะไร
นะ
ขอ
ไม่ผิดอะไรทั้งนั้น
เดินทางกลับเดินทางมาก็ให้ขาดแคล้วปลอดภัยจะมาหาก็ให้ขาดแคล้วปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง จะได้คล่องตัวจะได้ดีขึ้น
เออ นะ
กลับไปนี่ทำงานการเงินทองไหลมาเทมา
เออ
จะได้มีกิจการอะไรดีๆแล้วเกิดทางนี้ทางพระมารดาต้องการอะไรลูกจะได้ซื้อหามาให้พระมารดาเป็นกองได้
เออ โอ้
พระมารดาขาดเหลืออะไรลูกมาทางนู้นลูกก็ซื้อมาให้พระมารดาได้ไม่เป็นอะไรหามา
เออ นะเออถูกนี่ไง เนี่ยเห็นไหมเหมือนนี่เขาก็ซื้อมาเห็นไหม
ซื้อมา
ซื้อพวงซื้อดอกไม้ซื้ออะไรมา ซื้อมะพร้าวซื้อกล้วยมาถวายเห็นไหม
แต่บางสิ่งบางอย่างอาจจะทำไอ้เราที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้ก็ซื้อมาไม่ถูก
เออ เออเดี๋ยวต่อไป
อย่างมะพร้าวอย่างเงี้ย
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะมาก
เออ
เยอะมาก
นะ
อันนี้อยู่ที่ไหนกันเหรอ
นครปฐมค่ะ